วิธีการใส่ฟอนหนังสือแบบแต่แงงานให้สรุปตาคนบึงจะได้สบายดีเนาะข้าพเจ้าเองโคอชอิงตามองเนาะื้ะอนี้จะมาสอนวิธีการใส่ฟอนหนังสือแบบแต่งงานให้สรุปตาคนบึงจะได้ให้นะ่าสนใจเนาะเดี๋ยวเขาไปติดตามกันดะ้อเนาะทําอายเลยนะเนาะเฮาต้องเข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าแอปอ RAR ก่อนเนาะแอปตัวนี้เนาะถ้าทานใดใส่จําพก Android นะเนาะแนะนาให้เขาไปโหลดยนะุ่ที่เนาะ Play Store เนาะหลังจากเขาอะไรติดตั้งเนาะ ยืนนี่เนาะชื่อขึ้นคำว่า AR เนาะเขียนกรอ R A R หลังจากเราได้ติดตั้งแอปนี้ขึ้นมาแล้วเนาะหลังจากเราได้ติดตั้งแอปนี้แล้วให้เขาไปดาวน์โหลดฟอนต์เนาะอยู่ที่ Facebook เนาะเข้าไปที่ Facebook เลยหลังจากนั้นให้เขียนคำว่าฟีล์ล่าฟอนต์ออนไลน์เนาะฟีล์ล่าฟอนต์ออนไลน์อ่มันเกิดขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นน้อยเขาคลิกเข้าไปเลยเนาะตัวนี้เนาะ คลิกเข้าไปแล้วแลวมันจึงกําว่าให้เป็นเว็บไซต์เนาะอ่ะตันนี้เนาะให้เขาคลิกไปที่เว็บไซต์กัไปเลยเนะ,นะคลิกเข้าไปหลังจากนั้นนะเนาต้องการอยากจะดาวน์โหลดฟอนได้เนาะตัวใดที่ว่าเราม a ก k เนาะขึ้นมาประมาณนี้เห็นบ่เนาะรวมทั้งหมดทั้งเนาะฟอนอยู่ในนี้เนาะอ่ะมันจะมีอยู่ที่16ฟอนะอันนี้เขาสังเกตอยู่ลุมนะ16ฟอนเขาสามารถซูมออกซูมเขา้าเขาอยากจะได้ฟอนใดเราก็เลือกได้ตามใจเลยเนาะ มันจะขึ้นคำว่า refresh font ให้เข้าจำพวกนี้หมายความว่าเฮาดาวน์โหลดแล้วเนาะตัวที่มันขึ้นคำว่าดาวน์โหลดหมายความาอจารย์สิงยังบทันได้ดาวน์โหลดเนาะอันนี้เนาะอาจารย์สิงจะดาวน์โหลดตัวคำว่าสุขสันวันวาเลนไทน์เนาะอ่ามันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดเฮากดคำว่าดาวน์โหลดเข้าไปเลยเนาะกดคำว่าดาวน์โหลดหลังจากนั้นเนาะมันจะดึงให้เฮามาอยู่ที่บางคนมันก็ดสิขึ้นมาเนาะก็ห่าให้เฮาสอนไอดาวน์โหลดเนาะอ่ะหลังจากมันดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วให้เฮากด เปิดคำว่าไปที่ไฟล์เนาะไปที่ไฟล์แล้วก็มันจะให้เข้าเลือกเนาะไฟล์มันจะขึ้นมาแล้วให้เข้าติ๊กเป็นออะา a r เนาะติ๊กอ i r หลังจากนั้นให้กดคำว่าเสนอไปเนาะมาหน้านี้นหน่อยเข้ากดคำว่า dismiss เนาะกดตรงนี้เนาะ dismiss มันมาหน้านี้เนาะแล้วมันจะเห็นแบบตัวนี้เนาะติก๊กคลกเนาะอ่ะไรก็ให้เขาติ๊กติ๊กติ๊กนี่เนาะให้ไปยันที่อ f t ตัวนี้เนาะอ่ะหลังจากนั้นกดคำว่า เบราว์เซอร์หลังจากเบราว์เซอร์เนาะให้เขากดคำว่าว่า up one leaf เนาะ up one leaf เนาก็คลิกเข้าไปนะหลังจากนี้เนาะเขาจะเอาลงอยู่ในซองเอินว่าบางคนเนาะอาจจะตัดก็ว่าในไข่มาสเตอร์บอเราว่าในอินชูดเนาะแต่เนี่ยอาจารย์ซิงมาแนะนำว่าให้เลือกเป็นพลิกอาร์ดเนาะอันนี้คือสำหรับคนที่มาตัดพูบในพลิกอาร์ดเนาะว่าสิตัดได้สวยงามเนาะ ให้เขากดไปที่พิกัดเลยเนาะอ่ะกดไปที่พิกดัดหลังจากกดมาที่พิกัดให้เขากดคำว่าฟอนเห็นบอฟอนเนาะอ่ะกดไปที่คำว่าฟอนเนาะหลังจากนั้นให้เขากดคำว่าโอเคแล้วก็โอเคไปเลยอันนี้จะเป็นการตัดแบบเสร็จสมบูรณ์เนาะอันนี้คือจะเป็นการเพิ่มแบบเออร์ฟอนเนาะอ่ะ ขอนแบบนงามเนานะทานได้ยากได้เนาะก็อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดคิดแบบเสร็จสมบูรณนะ์เนาทานใดที่สนใจเนาะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวอาจารย์ชิงหรือว่าโคชิงจะมาแนะนาแบบคลิปด,ดีๆเนาะทานใดที่สนใจหรือว่ามีคําถามก็สามารถที่จะกดถามอยู่ด้านหลังได้เลยเนาะสุดท้ายนี้อาจารย์ชิงสว,วัสบบดี